มาซื้อชาครับ ร้านชากุมะครับสาขาเป่าเวทครับ แยกเป่าเวทได้ข่าวว่าร้านนี้ <laughs> แม่ค้าสวยครับ จริงไม่จริงต้องไปดูกันครับ
ไหนแม่ค้าอยู่ไหน
แม่ค้า เอาจ้ะจะไม่แพนอะ
เขิน ฮะ
จะไม่แพนไป
เอ้ยนิ่งๆดิไหนทำไมต้องเขินด้วย
ครับ
ทำไมต้องเขินด้วย
ไม่เขิน
เก่งเลยอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องมาทำที่ร้านแทน
เฮ้ยจริงเปล่า
ยกร้านให้เลยไงน้องผ่านมากพี่ออส
อะไรผ่าน
หน้าตาผ่าน <laughs> อุ้ยพี่ออสน้องน่ารัก
3 2 ไป
อ้าวจานพูดไม่ใช่เหรอเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก
อ่าใช่
สวัสดีใหม่เลยใช่ไหม
เออเอาผมมันฟูไป3 2ไป
ขอกราบสวัสดีนะครับวันนี้กับรายการซีซ่าสลัดครับผม
ออกรอเรือทำไมชัดจังฮะ
ไม่ชัดครับแต่อยากพูดครับให้มันเป็นคอนเทนต์รายการหน่อยมันจะได้
อ๋อ
ดูมีอะไรขึ้น
ลองพูดรอเรือดิ
รอเรือรอเรือ
รากยาวดิ รอเรือ
รอเรือ
เอายาวสัก30 วิอะ
30 วิไม่ได้ไม่ถึง
เอา 10 วิ
รอเรือ
เอาเรือ วันนี้มาทำไมถึงมาที่นี่ฮะ
วันนี้ก็มาซื้อชาครับร้านชากุมะครับสาขาเป่าเวทครับแยกเป่าเวท
มาทำไมถึงมาทางร้านนี้ล่ะ
ก็อยากกินครับได้ข่าวว่าร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ <laughs> แม่ค้าสวยครับจริงไม่จริงต้องไปดูกันครับ
อ๋อโอเค
ครับวันนี้ก็จะมาสั่ง brown sugar นะครับชานม brown sugar นี่ครับเป็นแบบนี้เลยนี่ครับ
ทำไมถึงมาสั่ง brown sugar ล่ะฮะ
เขาบอกว่าอร่อยครับ
ใครเหรอ
แม่ค้า
ไหนแม่ค้าอยู่ไหน
แม่ค้า เอาจ้ะจะไม่แพนอะ
เขิน ฮะ
จะไม่แพนไป
เอ้ยนิ่งๆดิไหนทำไมต้องเขินด้วย
ครับ
ทำไมต้องเขินด้วย
ไม่เขินไม่ได้เขิน
ไม่เขินจริงเปล่าไหนแม่ค้าไหนแม่ค้า
นี่ครับแม่ค้า
เอ๊ะ จ๋าเป็นอะไรจ๋า
น้องน่ารักน่ารักมาก
เหรอ
หล่อหล่อ
เหรอ
ฟัง
เหรอ
ลองทำไหม
อ๋อได้ครับ
ลองทำเนาะพี่จะได้ไม่ทำพี่จะได้ไม่เมื่อยด้วยเดี๋ยวหนูเข้ามาทำ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่จ๋าสอนโอเค
โอเคโอเค
ครับผม
เชื่อมั่นนะ
เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่า brown sugar นะอย่างแรก โอเคช้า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 
ความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
เทนี้ลงมาลูก
ก็ มันยากนะครับ
มัน
มันคุ้มไม่ค่อยจะอยู่ครับ
อ่ะโอเค ชึบแล้วหนูก็ปาดรอบแก้วปาดรอบแก้วอย่างนี้
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ก็กำลังให้
ให้บาชูก้ามัน
brown sugar มันครอบรอบแก้ว มันจะได้สวยงามครับ
เหรอ คิดว่าจะกินได้ไหมวันเนี้ย
กินก็ต้องกินได้ครับใส่ไข่มุกครับ
โอ้โห ใส่เยอะด้วยครับ
โอเคดันพักอันนี้ไปก่อนเช็คอย่างนี้ อ่ะหนูลอง
ยังไงนะ
จับนะจับนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดออกนะ เออ
เอาแบบขอเล่นท่าหน่อยครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเทนะครับ
เบาเบาเออ
เสร็จแล้วครับนี่ครับได้แล้วชานม brown sugar ครับ
เป็นไงบ้างครับทำวันนี้
ก็ ยากอยู่เหมือนกันนะครับ
ยากยังไงอะ
ก็ต้องทำ อะไรให้มันสวยๆรอบแก้วสวยๆแล้วก็ <laughs> ต้องเช็คด้วยครับ
ซีซ่าค่ะ
ครับ
มีเรื่องจะท้าครับ
ครับมาเลยครับ
ให้ทำ choco pink โดยบอกสูตรแค่ครั้งเดียวแล้วก็
ได้
ซีซ่าทำเองโดยไม่มีใครบอก
ได้ครับรับคำท้าครับผม
ถ้ารสชาติแย่โดนทำโทษ
ครับผม
โอเคป่ะ
ได้ครับ ตอนนี้เราก็ได้สูตรเรียบร้อยนะครับก็มาเริ่มทำกันเลย
ยากเปล่ายากเปล่า
ก็สำหรับผมก็คิดว่ายากนะครับไปเริ่มทำกันเลยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วต้องทำอีกชั้นหนึ่ง
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งสองครั้งด้วย
ให้มันแบ่งชั้นครับ
มันไง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะพี่ออส
โอ้ยล้น เย่จังเรียบร้อยจบแล้วล่ะ
ได้แล้วอย่างเงี้ยถูกแล้วแต่ว่าน้องทำล้นนิดนึง ไม่ผิดไม่ผิดพี่ออสทำล้นน้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้ตักเองให้ตักเอง
อ่ะตักเองตักเอง ตักออกนะลูกเออตักแต่น้ำแข็ง
ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนซีลแล้วนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วครับนี่ Strawberry and Choco นะครับ
เก่งเลยอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องมาทำที่ร้านแทน
เฮ้ยจริงเปล่า
ยกร้านให้เลยไงน้องผ่านมากพี่ออส
อะไรผ่าน
หน้าตาผ่าน
ซีซ่าเป็นไงบ้าง
ก็ยากนะครับ
ยากอะไร
รวมๆแล้วก็ยากทั้งวิธีการทำแล้วก็
ช่วงแรกๆอย่างนี้แหละแต่ว่าน้องถือว่าโอเคนะไวเพราะว่าตอนที่หนูทำครั้งแรกอ่ะหนูยังชงผิดอยู่เลยนี่น้องชงไม่ผิดเลยเห็นไหม
ทำสูตร ก็ขอบคุณที่สอนผมทำ
พูดได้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 บอกพี่จ๋าดิ
อุ้ยพี่โอ๊ตน้องน่ารัก
เอาดิพูดดิ
ก็ขอขอบคุณพี่ที่สอนผมทำ
ครับ ครับ
ชาทั้งสองอันนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับชานม brown sugar แล้วก็เป็น choco สตรอเบอรี่ที่ผมทำทั้งสองอย่างนะก็ชิมอันนี้ก่อนนะครับเริ่มก็จะเป็น
ชิมมาไหนก่อน อ่า เป็นไง
ก็ อร่อยนะครับไข่มุกนุ่มมากนะครับก็ รู้สึกชอบมากเลยนะครับนี่เป็น choco สตรอเบอรี่นะครับเรามาลองดีกว่า
เป็นไง
รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะครับอันนี้ได้กลิ่นโกโก้แล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้จะได้กลิ่น brown sugar ถ้าอยากกินชาคุมะอร่อยอร่อยแบบนี้ก็แนะนำที่ชาคุมะสาขาแยกประเวศนะครับสามารถสั่งที่ LINE MAN ได้นะครับส่งฟรี3กิโลแรกขอฝากรายการซีซ่าสลัดด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากช่องดีเลิศประเสริฐศรีไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปของเราตลอดนะครับสวัสดีครับ